4 ประตูเกียร์ออโต้งบไฟข้าวหลาม เสี่ยยะจัดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี รถคันนี้ครับ Ford Ranger 2.2 Wildtrak เกียร์ออโต้นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้งบไฟข้าวหลามนะ พี่น้องฟังบ่ผิด งบไฟข้าวหลาม พี่น้องเบิงเลยนะครับผม 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้โอ้โหนะครับเซ็นทรัลล็อกบ่นี้ อ้าวกดผิดโตนะครับผมอ้าวกดผิดโตอ้าวเซ็นทรัลล็อกเซ็นทรัลล็อก มันต้องไปกดฝั่งผุ่นเด้อ นะครับ ต้องกดปลดล็อกฝั่งนู้นอ่ะได้แล้วโอ้ยกดบ่เป็น กดบ่เป็นเองพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ได้เบาะหนัง รถคันนี้ปี 2014 นะครับ อาจารย์มือกล้องไปซาๆนะครับเบาะมองพี่แตกเล็กน้อยนะครับผม น็อตประตูเดิมหมดจ้ะนะครับผมนี่เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมอุ้ยราคาคุ้มๆได้4ประตูออโต้งบไฟข้าวหลามนะครับ พี่น้องครับนี่เกียร์บ่มีกระตุก มี rack bar ด้านบนพร้อมพรมแบบ VIP พรม2ชั้น3ชั้นพี่น้องเอ้ยงามแห้งงามโพดงามโพนะครับ ราคาคุ้มแท้แน่นอน เบิ่งที่ละภายนงภายใน เบาะหนังทั้งคัน เกียร์ออโต้4ประตูอุ้ยพี่น้องจ๋ารถบ้านนะครับ พี่น้องคันนี้เป็นรถบ้านเลย ไปซื้อหน้าบ้านลูกค้า โลบาหลังนะครับ ตัวยกสูง 4 ประตู ปี 2014 จ้ะกันชนท้ายนะครับ ผมกล้องถอยบอมี่นะ ดากเดิมท้ายเดิมนะครับ พี่น้องเบิงดากเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดน็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะแต่ตัวเดียวเลยนะครับ ผมเศร้าๆอาจจะค่ำมึนๆหน่อยๆนะครับ อาจเว้าบ่รู้เรื่องพี่น้องนะครับคำมันบ่มึนนะขอโทษขออภัยนะครับ ว่าแต่พามาเบิงรถดีรถสวยนะครับรถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด มีตำหนิอยู่อย่างเดียวนะครับสีผ้ามาเบิงตำหนิมองพี่ นี่ มองพี่เบิง มองพี่เดิมหมด หัวนงหัวน็อตเดิมหมดแผ่นเพจเดิมเห็นบ่เดิมหมดตำหนิอยู่มองพี่พี่น้อง นะเห็นบ่ไม่360,000โล ไม่360,000สตาร์ทจึงเดียวติดเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์บ่มีกระตุก เครื่องดีเกียร์ดี ไฟเครื่องบ่ชงบ่โชนะครับรถเดิมรถสวยเลยนะอ้าวเบิ้งของเครื่อง เบิ้งของเครื่องยางปี 2023 นะครับยางปี 23เอามาเบิ้งของเครื่อง นี่เดิมหมด หัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับ น็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะนะครับ เดิมหมดข้านงข้านหนาเดิมหมดน็อตเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมหมดพี่น้อง เอาไปเลยนะครับ Ford 2.2 Ranger Wildtrak แม่นบ่นะเขาก็เอิ้นอีหยังเดี๋ยวเอิ้น Ranger เดี๋ยวเอิ้น Wildtrak อันนี้เสี่ยยะกับบ่ค่อยแม่นนะครับพี่น้องครับเอาไปงบเงินสด 295,000 บาทราคาพอๆกับไฟข้าวหลาม4ประตูเลยนะครับแต่ได้รถปี 2014 ได้เกียร์ออโต้นะครับผมงบเงินสดราคาต่อรองได้ทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับเสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว